ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีค่ะ ค่ะหนูปุ้มนะคะ เป็นดีเจอยู่ห้องคาราโอเกะ ในหุ่นขี้ผึ้ง นครชัยศรีค่ะ แล้วก็มีน้องแพทที่เป็นดีเจช่วยกันนะคะ ก็จะเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ แล้วก็มีการ เหมาห้องก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ย ก็จะเป็นคิดค่าบริการ 100 บาทต่อ 1 คิว ร้องเวียนกันไปนะคะ มีกาแฟฟรี น้ำดื่ม น้ำแข็งฟรีค่ะ ส่วนอาหารจะนำมาเองหรือว่าจะให้ทางแม่บ้านสั่งให้ก็ได้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ที่มีเวลาก็มาออกกำลังกาย ร้องเพลง เต้นรำนะคะ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
ไป ในแก่นจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดี มานานเอา ขอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณ เขามีงานทุกปี เชิญยอดหญิงแม่จริงสุพรรณบุรี
เกลียดที่ฉัน สุดท้ายรักเธอ แต่ก็ รัก นับสูง แต่ครั้งนั้น สุดเพียงชั่วแต่ฉันเธอเวียนอยู่ ให้ห่างไกล สุดฟ้า ส่วนสิ่ง ตลอดกาล ที่เอ่ย หากเกิดฉัน เธอนั้นคงได้เดิน ผู้ชาย ดน ให้เรา ได้พบเจอเป็นคู่กัน วอนสวรรค์ ได้ไหม
เฮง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 รวยรวยสมหวังดังคิดชีวิตสดใสโรคภัยไม่มีร่ำรวยเงินทอง
ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้การปราโมทท่านอาจารย์ปราโมทของพวกเรานะคะได้เป็นตัวแทน กล่าวอวยพรให้กับพี่เล็กค่ะ
ผมถือเป็นเกียรติมากครับที่ได้ขึ้นมากล่าวคำอวยพรให้กับพี่เล็ก ของน้องๆ
ท่านผู้การยังเป็นน้องพี่เล็กเลย
เรียกน้องเล็กแล้วก็พวกพี่ๆหลายคนนะครับ เนื่องในโอกาสวันคล้ายปีในวันคล้ายวันเกิดของคุณเล็กนะครับขออวยพรให้พี่เล็กจงมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าและก็ผลิตกล้วยน้ำว้ามาให้เราได้รับประทาน ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับพรใดที่ทุกท่านหรือตั้งใจเอามา แล้วก็มอบให้ช่วงที่พบกันนะคะ ก็ให้พรนั้นกลับไปสู่พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆทุกคนเป็นทวีคูณค่ะ
ครับอันนี้รุ่นพี่นะครับ คนเรามันอยู่ที่ตัวเลขคนเราความสุขคนที่กำลังกายเขาอยู่ตัวเลขครับ
อันนี้อายุกี่ขวบคะ
71ครับ
โอ้โหดู
ผม65ครับ
11ยังเฟี้ยวนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะแพทย์นารารัศมีนะคะ ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของคุณปุ้มนะคะจริงๆแล้วคุณปุ้มอ่ะก็จะเป็นผู้บริหารที่นี่ก็คือเป็นเจ้าของห้องพุทธชาตินี้นะคะ ก็ตามที่คุณปุ้มบอกเลยนะคะเปิดบริการทุกวันค่ะ 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ที่มีเวลาก็มาออกกำลังกายร้องเพลงเต้นรำนะคะ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณนะคะ